สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยบายคุณครูอิงฟ้านะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเราในเรื่องของสระอาชวนรู้นั่นเอง นักเรียนรู้จักสระอากันบ้างไหมเอ่ย เขียนอย่างไรคะไหนลองคิดซิคิดซิอ่าเก่งมากค่ะ นี่เลยนะคะ นี่คือสระอาที่คุณครูขึ้นให้พวกเราดูนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะทำไมสระอาเหมือนไม้เท้าตาจังเลย แน่นอนค่ะ มันมีความคล้ายคลึงกันนั่นเองนะคะฝึกอ่านทุกวันฝึกอ่านทุกวันสระอาสระอาต้องจดจำไว้ให้ดีต้องจดจำไว้ให้ดีตามานาอาทายาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนและให้นักเรียนร้องเต้นตามครูนะคะ ฝึกอ่านทุกวันฝึกอ่านทุกวันสระอาสระอาต้องจดจำไว้ให้ดีต้องจดจำไว้ให้ดีตามานาอาทายา เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะนักเรียนทุกคนเก่งมากเลยค่ะนักเรียนพอสังเกตได้ว่าคำที่ผสมด้วยสระอานั้นมีคำว่าอะไรบ้างคุณครูขอตัวอย่างสามคำนะคะมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย อ่าแน่นอนคำว่าชาอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะชออาชาเก่งมากค่ะ คำต่อไปคำว่าอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะคำว่าหา หออาหาและคำสุดท้ายคือคำว่าอะไรคะนักเรียนคำว่าอะไรเอ่ยอ่าเก่งมากคือคำว่าขานั่นเองออกเสียงขาพร้อมกันค่ะขออาขาเก่งมากค่ะปรบมือกับตัวเองด้วยค่ะ เยี่ยมมากค่ะนักเรียน
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับก็ อยู่กับคุณครูวัทยาดาเหล็กนะครับอ่าหรือคุณครูเบนซ์นั่นเองนะครับ อ่านักเรียนไหนใครแบ่งเบาภาระงานพ่อแม่บ้างครับ อ่าเก่งมากเลยนะครับอ่าสุดยอดมากนะครับนักเรียนเก่งทุกคนเลยนะครับบางคนก็ช่วยพ่อแม่กวาดบ้านถูบ้านนะครับแล้วก็บางคนก็ช่วยพ่อแม่ ทำอาหารนั่นเองนะครับอ่าเหมือนที่ครูกำลังจะทำกันต่อไปนี้นะครับอ่าใครเคยทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้างครับ อ่ายกมือเลยอ่าเก่งมากเลยนะครับ อ่าสูตรของครูนะครับในการทำก็คือหนึ่งนะครับต้มน้ำร้อนให้มันเดือดๆนะครับสองนะครับใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปนะครับสามนะครับใส่กุ้งใส่ไข่ใส่หมูอ่าแล้วแต่นะครับนักเรียนชอบเลยนะครับตรงนี้แล้วก็สี่อ่าใส่เครื่องปรุงรสลงไปนะครับอ่าตรงนี้นะครับครูชอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งมากเลยนะครับอ่าครูก็จะใส่ลงไปนะครับแล้วก็สุดท้ายห้านะครับเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมทานแล้วนะครับนักเรียนทราบหรือไม่ครับว่าขั้นตอนการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเมื่อสักครู่นี้สามารถเขียนอัลกอริทึมได้นะครับซึ่งตรงกับสิ่งที่เราจะเรียนดังต่อไปนี้ก็คือวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเรื่องอัลกอริทึมนั่นเองครับเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณอัลกอริทึมช่วยในการแก้ปัญหา ประโยชน์ของอัลกอริทึมทำให้ไม่สับสนกับวิธีดำเนินงานเพราะทุกอย่างจะถูกจัดเรียงเป็นลำดับขั้นตอนและทางเลือกไว้ให้เมื่อนำมาใช้จะทำให้การทำงานสำเร็จอย่างรวดเร็วเครื่องมือที่ช่วยในการเขียนอัลกอริทึมนิยมใช้สามรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งแบบบรรยายรูปแบบที่สองแบบผังงานรูปแบบที่สามแบบรหัสลำลองการเขียนอัลกอริทึมมีโครงสร้างสามรูปแบบคือ หนึ่ง โครงสร้างแบบลำดับ สอง โครงสร้างแบบทางเลือก สาม โครงสร้างแบบทำซ้ำอ่ะต่อไปเราจะมาดูอัลกอริทึมโครงสร้างแบบลำดับนะครับมีลักษณะดังต่อไปนี้ทำงานจากบนลงล่างหรือซ้ายไปขวาตามลำดับตามข้อนะครับมีหมายเลขข้อเพื่อบ่งบอกการทำงานทำงานตั้งแต่ข้อแรกจนถึงข้อสุดท้ายทุกข้อต้องถูกทำงานนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนวันนี้ก็ได้ทั้งความรู้และก็ความเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
ในยุคโควิดในยุคโควิดต้องล้างมือต้องใส่แมสรักษาระยะห่างรักษาระยะห่างมันน่ากลัวมันน่ากลัวสวัสดีค่ะวันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับครูปูเรื่องการนับจำนวนสิ่งของกับตัวเลข หนึ่งถึงห้า นะคะวันนี้คุณครูมีของขวัญมาให้นักเรียนนับกันนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น ถูกต้องแล้วค่ะของขวัญมีทั้งหมดห้าชิ้น นักเรียนพวกเรามานับพร้อมๆกันนะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้า เรามาทบทวนการนับเลขกันเถอะค่ะ เลขหนึ่งอ่านว่าหนึ่ง เลขสองอ่านว่าสอง เลขสามอ่านว่าสามเลขสี่อ่านว่าสี่เลขห้าอ่านว่าห้าต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนนับว่าจะมีส้มโอกี่ลูก นับพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสามถูกต้องค่ะ คำถามข้อที่สอง มีดินสอกี่แท่ง นับพร้อมๆกันนะคะหนึ่ง สองสามสี่ห้าถูกต้องค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูสุภาพรสอนจิต ในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีนิทานที่จะให้นักเรียนได้อ่านกัน นิทานเรื่องนั้นมีชื่อว่า ถูกต้องแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าหมึกยักษ์จอมขยันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้อ่านนิทานกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็อยากจะทราบข้อคิดแง่คิดที่ได้จากเรื่องหมึกยักษ์จอมขยันนี้ นักเรียนรู้ไหมเอ่ย เจ้าหมึกยักษ์ทำให้ท้องทะเลนั้นสะอาดและสวยงามได้อย่างไร ถูกต้องแล้วค่ะ เจ้าหมึกยักษ์จะชักชวนปลาชนิดต่างๆ ให้ทำความสะอาดใต้ท้องทะเลนั่นเอง เอ๊ะ แล้วนักเรียนคิดว่าสัตว์ใต้ท้องทะเลชนิดใดบ้าง ที่จัดเป็นพลเมืองดีใต้ท้องทะเล เก่งมากๆเลยค่ะ สัตว์ที่จัดเป็นพลเมืองดีใต้ท้องทะเลนั่นก็คือหมึกยักษ์ ปลาปักเป้า ปลาการ์ตูน และปลาชนิดต่างๆนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ตอบคำถามในนิทานหมึกยักษ์จอมขยันแล้ว เราจะเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องพลเมืองดีนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องพลเมืองดี คุณครูก็มีคำถาม อยากจะทราบว่านักเรียนของคุณครูนั้น มีการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีอย่างไรบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ การจูงคนแก่ข้ามถนน การรักษาความสะอาดในชุมชน เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาสรุปความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ คุณธรรมในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี มีอะไรบ้างนะ เก่งมากๆเลยค่ะ คุณธรรมในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ประกอบด้วยกันสามคุณธรรม นั่นก็คือ คารวธรรม ต่อไปนะคะ จะเป็นหลักธรรมที่มีชื่อว่าปัญญาธรรม ปัญญาธรรมหมายถึงอะไร ปัญญาธรรมหมายถึงการมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม เช่น การใช้ปัญญาในการวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุและผลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นหลักธรรมสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือสามัคคีธรรมนั่นเอง สามัคคีธรรมนะคะ หมายถึงการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่คณะนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูสุภาพรขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลแก้วทัศน์ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา รับหน้าที่สอนในรายวิชาสุขศึกษาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงความสำคัญของระบบการทำงานภายในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบสืบพันธุ์เพศชาย ระบบสืบพันธุ์เพศหญิง ระบบไหลเวียนโลหิต และระบบหายใจค่ะ ระบบสืบพันธุ์เพศชายจะประกอบไปด้วยอัณฑะ ซึ่งเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ผลิตตัวอสุจิ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชาย โดยการทำงานของระบบสืบพันธุ์เพศชาย จะประกอบไปด้วยต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ท่อนำตัวอสุจิ หลอดเก็บอสุจิ อัณฑะ ถุงหุ้มอัณฑะ และต่อมลูกหมาก ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงจะมีรังไข่ เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ที่ทำหน้าที่ผลิตเซลล์ไข่ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิง การทำงานของระบบสืบพันธุ์เพศหญิง จะประกอบไปด้วยท่อนำไข่หรือปีกมดลูก รังไข่ มดลูก ช่องคลอด ผลกระทบเมื่อระบบสืบพันธุ์ทำงานผิดปกติ เพศชายอาจจะมีอาการปัสสาวะติดขัด ส่วนเพศหญิงอาจจะมีอาการประจำเดือนผิดปกติ ในด้านของการดูแลระบบสืบพันธุ์ เราต้องหมั่นทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งที่อาบน้ำหรือขับถ่าย กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสไม่เครียด ถ้าเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับอวัยวะเพศ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาทันที ระบบไหลเวียนโลหิตมีหน้าที่ลำเลียงแก๊สออกซิเจน สารอาหารไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆ และขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียออกจากร่างกาย โดยประกอบไปด้วยหัวใจ ซึ่งทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือด รวมถึงเส้นเลือด ซึ่งทำหน้าที่นำเลือดออกจากหัวใจเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็เลือด ซึ่งเป็นตัวลำเลียงสารอาหารและแก๊สออกซิเจน ไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆภายในร่างกาย การทำงานของระบบไหลเวียนโลหิต โดยจะมีการนำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกาย ส่งเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนขวาจะบีบตัวเพื่อให้เลือดไหลสู่หัวใจห้องล่างขวา เพื่อส่งเลือดไปฟอกยังปอดทั้งสองข้าง ปอดจะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนหัวใจห้องบนซ้ายจะทำหน้าที่รับเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนจากปอดทั้งสองข้าง แล้วบีบตัวเพื่อส่งเลือดไปสู่หัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องล่างซ้ายจะบีบตัวเพื่อให้เลือดไหลเข้าสู่หลอดเลือดแดง เพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ผลกระทบเมื่อระบบไหลเวียนโลหิตทำงานผิดปกติ จะมีอาการหน้ามืด วิงเวียน เจ็บหน้าอก หายใจติดขัด ใจสั่น ชาที่อวัยวะด้านซ้าย การดูแลระบบไหลเวียนโลหิต กินอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ระมัดระวังจากอาการบาดเจ็บที่อาจทำให้เลือดออก ตรวจสุขภาพประจำปี ระบบหายใจประกอบไปด้วยอวัยวะจมูก หลอดลม ปอด ถุงลม โดยการทำงานของระบบหายใจจะเป็นการนำอากาศเข้าและออกจากร่างกาย โดยร่างกายจะได้รับแก๊สออกซิเจนจากการหายใจเข้า ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ผลกระทบเมื่อระบบหายใจทำงานผิดปกติ หายใจลำบาก หรือหายใจไม่ออก ไอ หรือมีอาการเหนื่อยหอบ รวมถึงแน่นหน้าอก ในด้านของการดูแลระบบหายใจ เราควรอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ ควรรักษาความอบอุ่นของร่างกายอยู่เสมอ ไม่สูบบุหรี่ หรืออยู่ใกล้ผู้ที่สูบบุหรี่ ไม่สวมเสื้อผ้าที่คับหรือรัดแน่นตึงจนเกินไป หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
เด็กๆ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแขวนลิงก์คลิปนี้นะคะ ไว้ภายใต้ คิว อาร์ code เดี๋ยวเด็กๆ ถ้าคนไหนที่ตามไม่ทันนะคะ เข้าไปดูย้อนหลังได้ตาม คิว อาร์ code ที่คุณครูแนบไว้ให้ แปะไว้ให้นะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลาสหน้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูพิทยาประมายยังครับ เป็นวิชาดนตรีนาฏศิลป์ วันนี้ครูจะมาพูดเรื่องลักษณะของเครื่องดนตรีไทยครับ เครื่องดนตรีไทยนี้แบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือดีดสีตีเป่าจากที่เราเคยเรียนในสมัยอนุบาลที่ครู ให้ท่องดีดสีตีเป่าเรายังจำได้กันไหมครับ มาดูเครื่องแรก เครื่องดีด เครื่องดีดมีอะไรบ้างเครื่องดีดลักษณะของเครื่องดีดคือจะมีสาย มีสายอาจจะทำด้วยสมัยก่อนทำด้วย เส้นไหม ทุกวันนี้เป็นเส้นลวด หรือไม่ก็เส้นเอ็นแล้วทุกวันนี้ ต่อไปเครื่องดนตรีประเภทที่สองคือประเภทสี เครื่องดนตรีประเภทสีเนี่ย เราจะเรียก ว่าซอซอนั้นมีหลายประเภทมีซอด้วงซออู้ซอสามสาย ต่อมาประเภทที่สามนะครับเครื่องดนตรีประเภทตี เครื่องดนตรีประเภทตีเนี่ยแบ่งออกมันมีวิธีแบ่งได้หลายแบบ แบบแรกคือแบ่งตาม วัสดุที่ใช้ทำก็คือทำจากหนัง ทำจากโลหะแล้วก็ทำจากไม้ ต่อมาเครื่องที่สี่ คือเครื่องเป่า เครื่องเป่านี้ เครื่องเป่านี้ลักษณะ ของไทยเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทคือเราจะเรียกว่าปี่กับเรียกว่าขลุ่ยถามว่าปี่กับขลุ่ยต่างกันยังไง ปี่เนี่ย คือมีลิ้นส่วนขลุ่ยไม่มีลิ้นขลุ่ยมีขลุ่ยอะไรบ้างก็มี หลักๆแล้วไทยจัดออกอยู่เป็นสามประเภทก็คือ ขลุ่ยอู้ขลุ่ยหลีบและก็ขลุ่ยเพียงอ ก่อนที่ครูจะไปครูจะให้นักเรียน ลองทำแบบฝึกหัดดู เป็นการลากเส้นเครื่องดนตรี ข้างขวาจะเป็นรูปเครื่องดนตรีส่วนข้างซ้ายจะเป็นชื่อของเครื่องดนตรีให้นักเรียนลองลากเส้นดู ว่าเราจะทำถูกไหม สำหรับวันนี้ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ เรื่อง ประเภทของเครื่องดนตรีไทยครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อนางบุญญพรอังคศรี วันนี้นะคะเรามาเจอกันนะคะ ในชั่วโมงการงานอาชีพนะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้ครูจะสอนหน่วยงานบ้าน อ่านักเรียนคะดูบ้านหลังที่หนึ่งอู้ สะอาด นะน่าอยู่น่าดูน่าอาศัยเก็บของข้าวของเรียบร้อยนะคะ
ทำไมมันสกปรกอย่างนี้ บ้านหลังที่สอง
เอาของให้เป็นที่เป็นทางนักเรียนคะ อ่านักเรียนดูนะคะมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของอ่าพวกสัตว์มีพิษ หนู งูแมลงสาบใช่ไหมคะสัตว์พวกนี้ จะเป็นตัวที่นำเชื้อโรคมาสู่ตัวเราใช่ไหมคะ นักเรียนคะ นักเรียนหลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะคะขอให้นักเรียนบอกวัสดุอุปกรณ์การทำความสะอาดบ้านให้ครูฟังหน่อยนะคะเออนักเรียนตอบเสียงดังฟังชัดดีมากลูกเก่งมากนะคะนักเรียนคะนักเรียนอย่าลืมนะคะช่วงนี้โควิดนักเรียนอยู่บ้านนักเรียนก็ ช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านให้บ้านเราน่าอยู่น่าดูน่าอาศัยนะคะเพื่อสุขภาพจิตสุขภาพกายของนักเรียนดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีบทเพลง เราเคยร้องกันแล้วใช่ไหมคะ เราจะร้องพร้อมกันเลยเนาะ โอเคค่ะเอาพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามอย่าทิ้ง มาเลยค่ะ เรามาเช็คดูก่อนนะ เด็กๆคะ ถังแรกเลยถังแรกเลย เด็กๆเห็นอะไรอยู่ในถังขยะใช่ ครูบอกว่าหุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้ทำภารกิจได้ก็ต้องทำอะไร อ้าวต้องเขียนโค้ดเขียนสัญลักษณ์เขียนคำสั่งให้กับ ถอยหลังหนึ่งช่องแล้ว C ล่ะ เลี้ยวซ้าย D ล่ะคะ เลี้ยวขวา อ่าเด็กๆอ่านค่ะ หน่อย คุณครูมีคำถามเราหุ่นยนต์ปฏิบัติภารกิจสำเร็จไหม อ่าสำเร็จคุณครูมีคำถามคราวนี้เราเล่นเกมหุ่นยนต์มาหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ รอบนี้คุณครูเปลี่ยนโดยการให้เด็กๆกำหนดสัญลักษณ์เองถูกไหมคะ เด็กๆอยากเพิ่มอะไรลงไปในเกมเราอีกไหมอ่านี่ไงฮอนด้าค่ะ
หนูอยากเพิ่มก้อนหินแล้วก็หญ้าแล้วก็ต้นมะพร้าว
อ่า ให้มันเป็นยังไงลูกให้มันอยู่ในบนเกาะนี่เหรอคะโอเคเดี๋ยวรอบหน้าเรามาสร้างเกาะใหม่กันอ่าเด็กๆวันนี้สนุกไหมคะ อ่าไหนถ้าสนุกตบมือเสียงดังๆหน่อย อ่า
Hello everyone. My name is Supavita Bunjing. Welcome to my English class. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับคาบเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษ by ครูแหม่มนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้อ่าวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยนะคะ บางคนสงสัยว่า เอ๊ะวันนี้ครูแต่งชุดอะไรมา เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ นักเรียนอลองเดาได้ไหมคะอ่ะว่าไงคะ เด็กชายณัฐวุฒิ เด็กชายณัฐวุฒิบอกว่าครูจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนยังไม่ใช่ค่ะ ว่าไงคะเด็กหญิงปณิสราอ่าเด็กหญิงปณิสราบอกว่าครูจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโคโรนา สิบเก้า ยังไม่ใช่ค่ะ ว่าไงคะเด็กชายอิสระอ๋อเด็กชายอิสระบอกว่าวันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอาชีพเก่งมากค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าอาชีพภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไร อาชีพภาษาอังกฤษเราเรียกว่า occupation นะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนในวันนี้ ครูก็มีเพลง มาสอนนักเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย What work do you do? What work do you do? หากเป็นครูเรียก teacher Farmer คือชาวนา ทหารเรียก soldier Carpenter คือช่างไม้ ไม่สบายไปหา doctor Bus driver ไปส่งเธอ by bus Bus driver ไปส่งเธอ by bus ค่ะ หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงจบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ครูจะให้ร้องพร้อมกันนะคะ Everybody stand up. One two three go. What work do you do? What work do you do? หากเป็นครูเรียก teacher Farmer คือชาวนา ทหารเรียก soldier Carpenter คือช่างไม้ ไม่สบายไปหา doctor Bus driver ไปส่งเธอ by bus Bus driver ไปส่งเธอ by bus ค่ะ ฟังเพลงจบกันไปแล้วนะคะ มีเด็กๆคนไหนสังเกตไหมคะว่าในเนื้อเพลงที่เราร้องไปเนี่ยมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพอยู่ทั้งหมดกี่คำ เยี่ยมมากค่ะ คำศัพท์ที่อยู่ในเนื้อเพลงนะคะ มีทั้งหมด หก คำด้วยกันนะคะ คำที่หนึ่ง teacher คำที่สอง farmer คำที่สาม soldier คำที่สี่ carpenter คำที่ห้า doctor และคำที่หกนะคะ bus driver ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพนะคะคำที่หนึ่งคำว่า teacher นักเรียนสะกดตามครูนะคะ T E A C H E R teacher ครู คำที่สอง doctor D O C T O R doctor หมอ คำที่สาม nurse N U R S E nurse พยาบาล คำที่สี่ chef C H E F chef พ่อครัว คำที่ห้า seller S E L L E R seller คนขายของ seller คำที่หก dancer D A N C E R dancer นักเต้น dancer คำที่เจ็ด engineer E N G I N E E R engineer วิศวกร engineer คำที่แปด farmer F A R M E R farmer ชาวนา และคำสุดท้ายนะคะคำว่า policeman P O L I C E M A N policeman ตำรวจค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนในรูปของประโยคการถามตอบนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าคนคนนั้นเขาทำอาชีพอะไร เราจะถามว่าอย่างไรนะคะ โดยการถามจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ อันที่หนึ่ง What does he do แบบที่สอง What does she do แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าทั้งสองประโยคนี้มันแตกต่างกันอย่างไร อ่า เก่งมากค่ะ ครูเคยสอนไปแล้วนะคะว่า he ใช้ในการถามกับผู้ชาย ส่วน she ใช้กับผู้หญิงนะคะ แล้วเวลาการตอบถาม he ก็ตอบ he ใช่ไหมคะ ถาม she ก็ตอบ she ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนดูรูปด้านบนนะคะ ตัวนี้รูปภาพนี้เป็นรูปตำรวจใช่ไหมคะ ตำรวจเป็นผู้ชาย เราก็จะถามว่า What does he do เวลาตอบเราก็เริ่มว่า he is a จุดๆๆตามด้วยคำศัพท์ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น What does he do He is a policeman อ่ะต่อไปจะเป็นการถามสำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงในรูปก็คือพยาบาลใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะถามโดยใช้ประโยคว่า What does she do การตอบก็จะตอบว่า she is a จุดๆๆตามด้วยอาชีพ ก็คือ she is a nurse หลังจากที่เราเรียนประโยคถามตอบจบกันไปแล้วนะคะ รอบนี้ครูจะให้นักเรียนลองฝึกถามตอบนะคะ โดยใช้โครงสร้างเหมือนเดิมค่ะ What does she do or what does he do What does she do เยี่ยมมากค่ะ She is a chef. What does she do? Very good. She is a teacher. What does he do? Good. He is a sailor. What does she do? Very good. She is a nurse. What does he do? Good job. He is a policeman. What does she do? Good job. She is a dancer. What does he do? Good. He is a farmer. What does she do? Good job. She is an engineer. ค่ะ หลังจากที่เรียนจบกันไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำใบกิจกรรมนะคะ ก็คือ match the picture with the word นะคะ ก็คือให้โยงเส้นจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า See you next time.